สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.จัดแถลงข่าว
ห้องเรียนออนไลน์ IS Class Platform
เพื่อการเรียนการสอนวิถีใหม่ในยุคเทคโนโลยีดิจิทัล โดยนายไพศาล โรจน์สลานลม รองประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พร้อมด้วยดร.พิรุธ ศิริศักดิ์ วิทยากรผู้เชี่ยวชาญพว.ร่วมกันแถลงข่าวในครั้งนี้ โดยในขณะที่สถานการณ์ปัจจุบันเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะวิกฤตโควิด -19 ที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตและการศึกษาของไทยเป็นอย่างมาก พว.จึงได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์มทางการศึกษา
ห้องเรียนออนไลน์ IS Class Platform
เพื่อเป็นช่องทางให้ครูอาจารย์ที่สนใจได้ใช้เป็นพื้นที่จัดการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงที่โรงเรียนยังไม่สามารถเปิดการสอนได้ตามปกติ
ห้องเรียนออนไลน์ IS Class Platform
เป็นแพลตฟอร์มด้านการเรียนการสอนที่ครูอาจารย์และนักเรียนสามารถสร้างห้องเรียนออนไลน์ร่วมกันได้ สามารถที่ใช้สื่อการเรียนการสอนของพว.ได้ทุกรูปแบบ ซึ่งจะช่วยให้ครูสามารถวางแผนการสอนออนไลน์สำหรับนักเรียนได้เช่นเดียวกับห้องเรียนปกติ ช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพตามแนวทางการเรียนแบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ GPAS 5 Step และครูจะสามารถบริหารจัดการชั้นเรียน ประเมินผลการเรียนและสื่อสารให้ข้อมูลย้อนกลับแก่นักเรียนผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอดเวลา ทั้งนี้แพลตฟอร์มของพว.จะเปิดให้ใช้ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่โรงเรียนที่จะได้รับสิทธิ์ใช้ห้องเรียนออนไลน์บนแพลตฟอร์มของพว.จะต้องใช้แบบเรียนของพว.ที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปในแนวทางเดียวกันในระยะแรกพว.จะมีการนำร่องการใช้แพลตฟอร์มห้องเรียนออนไลน์ในทุกจังหวัด จังหวัดละ 20 โรงเรียน ซึ่งขณะนี้ได้มีโรงเรียนสมัครเข้าใช้ครบทุกจังหวัดแล้ว แต่เพื่อให้บริการทางวิชาการอย่างทั่วถึงพว.จะเปิดให้โรงเรียนที่สนใจสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ประสานงานของพว.ได้ทุกจังหวัด หรือติดต่อโดยตรงที่พว.โทร 02-243-8000 ต่อ 6405-8 อย่างไรก็ตาม ขณะนี้พว.กำลังจะทำการพัฒนา
ห้องเรียนออนไลน์ IS Class
เป็นห้องเรียนออนไลน์แบบเรียลไทม์ที่ทันสมัยเพื่อรองรับการศึกษาวิถีใหม่ในยุคเทคโนโลยีดิจิทัลต่อไป
เราสอนโดยระบบของ Active Learning โดยใช้กระบวนการ GPAS 5 Step คุณครูเข้าห้องเรียนออนไลน์เนี่ยต้องเรียนระบบ Active Learning ด้วยกัน ถ้าใช้สื่อพวก็สามารถเข้าไปเรียนได้ตามปกติ โลกมันเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง การเดินทางก็ไม่สะดวก จะทำให้คุณครูเนี่ยได้จากการเรียนรู้นะโดยใช้ทางดิจิตอลเรียนในเสาร์อาทิตย์ก็ได้ ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับมหาลัย นักศึกษามหาลัยทุกแห่งเนี่ยเรียนออนไลน์ 100%เพราะฉะนั้นผมคิดว่าระดับประถมมัธยมเนี่ยอนาคตต่อไปเนี่ยสามารถดำเนินการได้เป็นอย่างดี สื่อดิจิตอลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหม่ แต่อนาคตเนี่ยในการนี้ผมคิดว่าคุณครูก็พัฒนาแล้วศึกษาในเรื่องของเทคโนโลยีและดิจิตอลก็สามารถสอนออนไลน์ได้แล้ว ที่เรา เปิดบริการให้กับโรงเรียนทั่วประเทศก็มีคุณครูสนใจ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสิ่งสำคัญ
คือในการเรียนการสอนที่เป็น on-site เนี่ยในห้องเรียนปกติเนี่ยกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ มันคือมนุษย์กับมนุษย์ที่ชัดเจน มันไม่ได้พึ่งพาอาศัยเทคโนโลยีที่เป็นตัวช่วยในการสื่อสาร การเรียนการสอนในห้องเรียนปกติเนี่ยคุณครูเนี่ยก็เป็น inspiration ให้กับนักเรียนในการที่จะเรียนรู้ ในการที่จะถ่ายทอดกระบวนการคิดอะไรต่างๆ ที่จะฝึกสอนให้นักเรียนเนี่ยคิดเป็นกระบวนการเป็นขั้นเป็นตอน ในขณะที่การเรียนการสอนในระบบออนไลน์เนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่ปิดกั้นเราอยู่นะครับในการที่จะสื่อสารได้อย่างแบบชัดเจนแบบ 100%นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเทคโนโลยีได้เข้ามามีส่วนช่วยที่จะทำให้การสื่อสารของมนุษย์เนี่ยการถ่ายทอด inspiration ในการเรียนรู้เนี่ยมันค่อนข้างมากขึ้น ยกตัวอย่างอย่างกรณีของการใช้ GPAS 5 Step อย่างเงี้ยกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนอย่างเงี้ยคือตัวผู้เรียนเนี่ยเขาสามารถเรียนรู้ไปเขาสามารถตั้งคำถาม คุณครูสามารถที่จะเข้าไปมองเห็นในกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ทันทีทันใด แต่ในขณะที่การเรียนการสอนออนไลน์เนี่ย GPAS 5 Step เนี่ยจะเป็นการเลียนแบบลอลิง ไม่ใช่รอเรือนะฮะลอลิงคือเลียนแบบกระบวนการ GPAS 5 Step ซึ่งมันเป็นการจำลอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยคุณครูอาจจะจำเป็นที่จะต้องตั้งคำถามช่วยให้นักเรียนเนี่ยฝึกคิด แล้วมันอาจจะมีเทคนิคลีลาอะไรต่างๆ ที่คุณครูต้องใช้ระหว่างการสอน เช่น การเว้นระยะในการพูดตั้งคำถาม การที่เราเงียบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าบทเรียนมันเป็น dead air แต่จริงๆ ขณะที่เราเงียบหลังจากเราตั้งคำถามเนี่ยคือเว้นช่วงให้ผู้เรียนคิด และบางครั้งครูจำเป็นที่จะต้องจินตนาการไปด้วยว่าผู้เรียนกำลังคิดอะไรอยู่ แล้วครูเนี่ยก็สามารถที่จะค่อยๆคืบคลานไปได้ตามกระบวนการเรียนรู้แบบ GPAS 5 Step ซึ่งเป็นกระบวนการของพวนะครับ